สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเพจ poj snooker อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้เรามีติดตั้งโต๊ะสนุกเกอร์นะคะ ขนาด ห้าคูณสิบ ฟุต รุ่นไลเล่หินชนวนนอกนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นขนาด ห้าคูณสิบ ฟุตนะคะ รุ่นไลเล่หินชนวนนอกนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งทำสีเมทัลลิก two-tone ตัดดำด้วยมุกทองนะคะ โคมไฟเป็นแบบสีดวงสีทองนะคะ โต๊ะเข้ากับบรรยากาศของบ้านลูกค้ามากๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็นหินชนวนนอกเกรด เอ นะคะ หน้าหินสวยลายธรรมชาตินะคะ สวยๆเนียบๆแบบนี้เลยค่ะ ช่างจับระดับน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเตรียมเช็ดหน้าหินและปูผ้าสักหลาดนะคะ ต้องสะบัดผ้าทุกครั้งนะคะ ก่อนปูผ้านะคะ ช่างก็จะเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อไม่ให้มีเศษฝุ่น เศษผงลงไปที่หน้าหินนะคะ เวลาลูกวิ่งจะได้ไม่สะดุดด้วยค่ะ ตอนนี้ช่างก็ปูผ้าใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีชิ่งกันนะคะ ตัวนี้สีชิ่งดำมุกทองนะคะ สวยแบบมีมิติไม่ลายตานะคะ ตัวนี้โต๊ะสนุกเกอร์ขนาด ห้าคูณสิบ ฟุตนะคะ รุ่นไลเล่นะคะ หินชนวนนอกนะคะ อุปกรณ์ทางเรามีให้ครบชุดเลยค่ะ มีลูกหกแดงให้หนึ่งชุดนะคะ ผีลายอีกหนึ่งชุดนะคะ ไม้คิวอีกหกด้ามนะคะ ไม้เลสพร้อมหัวทองเหลืองครบชุดเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจโต๊ะสนุกเกอร์ขนาด ห้าคูณสิบ ฟุตแบบนี้นะคะ สนใจสั่งซื้อสอบถามได้ที่เพจ poj snooker นะคะ เบอร์โทร ศูนย์หกสอง เจ็ดสามเจ็ด แปดสองสองสอง นะคะ หรือ ศูนย์แปดห้า แปดแปดสาม หกหนึ่งห้าสอง นะคะ หรือว่าแอดไลน์มาที่ ไอ ดี poj snooker ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านค่ะ